Forty inch hair, yours came in a pack. Camera so fat, you can see it from the back. Ah, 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 ah. Go bad bitch, go bad bitch, ah. Go bad bitch, go bad bitch.
อักอักแล้วก็ใจไปตะละแล้วมันเคาะประตูอยู่น็อกน็อกน็อกผมมันถามว่าเห็นไหมผมหรือเปล่าผมบอกไม่เห็นนะไม่ได้ข่าวเรื่องนี้ส่วนตัวผมนั้นไม่มีอะไรจะกล่าวกูไม่ได้เฮียมันก็ไอหีบแต่ก็ตอนที่เมียมึงบัวปูกูถือ เอ เค สี่สิบเจ็ด
Todo esto mami que usted tiene, yo quiero conquistarla porque sé que me conviene. Quiere, mm, ah, mm, voy a darle mm, ah.
ไม่เด็กแต่เด็ดนะ บอกไว้ก่อน เยอะเยอะ
Are you ready? Three, two, one, go. เธอบึ้มอย่างกับบาซูก้าหุ่นเป็นดันเอ็กกว่าแม่พอลล่าคืนนี้ซัดไวอาก้ายกเป็นลูกเสือไปให้พอลล่า แม่เนตรนารีหมู่
เสร็จแล้ว
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいな望み通りだろう美しくもがくよ。
ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมมารักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไงดี ไม่มีคู่มือบอกทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างเนี้ยสวยแล้วเนี่ยทำไงดี